สวัสดีครับช่างจ้านะครับอยู่ในรถยนต์นะครับวันนี้ Nissan Almera นะครับปี 2017 นะครับ ก็ใส่จอนะครับ built-in ตรงรุ่นนะฮะเป็นจอ Android นะครับขนาด 10 นิ้วนะฮะเพิ่มกล้องมองหลังเข้าไปนะครับเป็นกล้อง HD นะครับก็เห็นได้ชัดนะครับ แล้วก็ แอปพลิเคชันนะครับครบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Google Map นะครับดูหนังฟังเพลง YouTube นะครับหรือว่าจะเป็นดูทีวีออนไลน์นะครับ YouTube แวนนะครับเพิ่มเป็นกล้องหน้านะครับเป็นกล้องบันทึกหน้าไปด้วยนะครับนี่นะฮะเป็นกล้องบันทึกหน้านะครับเป็นยี่ห้อ Anitech นะครับ นะฮะก็ เวลามีเหตุการณ์อะไรนะครับเราก็ สามารถดูได้เลยนะครับผ่านจอ Android ของเรานะครับสนใจครับติดตั้งนะฮะสอบถามได้เลยในแฟนเพจนะครับหรือว่าเข้ามาคุยเข้ามาแชทคุยกันก็ได้นะครับ ก็ขอบคุณมากเลยนะครับอยากได้รุ่นไหนสอบถามได้นะครับราคาเริ่มต้นนะครับมีแค่ราคาเริ่มต้นแค่ 4,900 อันนี้บอกก่อนนะครับก็คือเฉพาะรุ่นเท่านั้นนะครับแล้วก็ถึงเป็นจอ OLED เลยนะครับจอ OLED ก็CPU Snapdragon นะครับต่างๆเลยนะครับก็สอบถามได้ครับเรามีให้เลือกมากที่สุดแล้วก็การรับประกันเนี่ยสูงสุดถึง2ปีเลยนะฮะจบการรีวิวครับไปติดตามกันได้หรือโทรสอบถามที่ 0909755529 ครับสวัสดีครับ